ถ้าบอกว่าสวนสัตว์อยู่ในค่ายทหารจะมีใครเชื่อหมู่แพรวไหมคะ
เราไปดูข้างในกันเรามีคนนำเที่ยวแล้วนะคะ พี่ทหารใจดีค่ะ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าแต่ว่าถ้าใครจะให้อาหารก็แค่แบบว่าจ่ายเท่าไหร่คะ5 บาท10 บาท
ใช่แล้วค่ะทุกคนที่นี่คือกองพลทหารราบที่ 9 และตรงนี้คือสวนสัตว์ค่ายสุรสีห์ค่ะ ตรงนี้ถือเป็น ArmyLand ที่ใครจะเข้ามาก็ได้นะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงตอนเย็นกับช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ที่สำคัญเขาเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ
แบบสวนสัตว์เปิดแบบเปิดจริงๆใกล้ชิดใกล้ชิดขนาดนี้ น้องหมูมั่งไม่ได้ใจเย็นๆแม่เอ้ย
ในช่วงวันธรรมดาเขาก็จะปล่อยให้น้องวัวนะคะ
โอ้ นี่
ออกมาหากินตามธรรมชาติแบบนี้
ไปให้หมูบ้างได้ไหม
แต่ถ้าวันไหนที่คนเยอะๆเขาก็จะไม่ปล่อยออกมาค่ะ
ตายแล้ว ออกไม่ได้
แต่น้องๆเป็นมิตรกับเราทุกตัวเลยนะคะ
ตรงนี้หนึ่ง เนี่ยให้ใครดีล่ะทีเนี้ย โดนลุมอยู่เนี่ยโอ้ยข้างใน
โอ้โห
หนูขอตั้งอีกได้ไหมคะ
ได้ได้
อยากจะบอกว่าในพื้นที่ของกองพลทหารราบที่ 9 หรือว่าค่ายสุรสีห์จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมาก อย่างสวนสัตว์เนี่ยก็เข้ามาแบบไม่ต้องทำเรื่องหรือว่าแลกบัตรเลยค่ะ
มากนะคะที่มาต้อนรับนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจมาเที่ยวสวนสัตว์สุรศรีที่นี่ยินดีต้อนรับแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอตัวไปก่อนค่ะ